สวัสดีครับ วันนี้ครูกรีมจะมาสอนคุณครูนะครับในการเข้ากรอกข้อมูล ของ แบบโปรแกรมสรุปคะแนนของนักเรียนนะครับ ของภาคเรียนที่สองปีสองห้าหกสามนี่นะครับ เราจะมีหน้ากรอกข้อมูลอยู่ชีตแรกนะครับส่วนชีตอื่นเป็นแบบปริ้นหมดเลยนะครับคุณครูไม่ต้องไปทำอะไรนะครับในชีตอื่นนะครับชีตแรกตัวนี้นะครับมันก็จะมีรายชื่อนักเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นะครับคุณครูก็ต้องเลือกกรอกในช่องวิชาของตนเองนะครับอย่ากรอกผิดนะครับ แล้ววิธีการกรองข้อมูลให้กรอกทีละชั้นได้นะครับให้คุณครูปรากฏตรงนี้นะครับ ตรงรูปสามเหลี่ยมข้างๆตรงช่องคอลัมน์ชั้นเนี่ยนะครับกดไปครับปุ๊บ ก็จะสามารถมันก็จะเลือกให้กรองนะครับ ให้เรา ติ๊กออกทั้งหมดก่อนนะครับอ่า แล้วก็ ติ๊กเลือกเฉพาะชั้นที่เราจะกรอกอย่างเช่นจะกรอกชั้นป สี่ นะครับแล้วก็ติ๊กชั้นป สี่ นะครับแล้วก็กดตกลงครับ มันก็จะกรองมาเฉพาะรายชื่อนักเรียนชั้นป สี่ ทีนี้คุณครูก็กรอกไปเลยนะครับเมื่อกรอกเสร็จนะครับก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แบบนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ